สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับมิวนะคะ วันนี้มิวจะพาทุกคนมาทัวร์ Lechome Clinic ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมิวก็อยู่ที่นี่แล้วทุกคนนะคะ ใครที่อยากเห็นติดตามอยู่นะคะ ต้องมาดูคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมิวจะพาทัวร์ทุกห้องเลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าที่นี่นะคะ ได้มาตรฐานปลอดภัย ผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่สามารถทำได้ที่เดียวเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ที่แรกเวลาที่ทุกคนเข้ามาแล้ว จะเจอกับเคาน์เตอร์นะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถเดินเข้ามาสอบถามได้ว่าอยากทำอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นที่นั่งรอหรือใครจะพาญาติพี่น้อง พาแฟนพาเพื่อนมานั่งรอสามารถมานั่งรอได้ตรงนี้ได้เห็นไหมว่า บริเวณกว้างมาก จุคนได้แบบโอ้โหห้าสิบกว่าคนเป็นร้อยคนยังไหวนะคะ ตรงนี้ใครที่พาเพื่อนมามาได้เลย ใครกลัวแบบมาคลินิกมาคนเดียว ไม่ต้องห่วงตรงนี้เรามีที่รองรับนะคะ หลังจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะมีทางด้านนู้นที่เห็นเป็นช่อง เดี๋ยวจะพามาดูว่ามันมีห้องอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวมิวพามาที่ห้องแรกก่อนเลยนะคะ ห้องนี้ค่ะเป็นห้องที่เราจะต้องมาและเราจะต้องมาพบแพทย์ที่ห้องนี้ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขามีแพทย์นะคะสามท่านด้วยกันเลยนะคะ มีคุณหมอปาร์คคุณหมอปังปอนนะคะ แล้วก็คุณหมอปันปันนั่นเองนะคะ ซึ่งห้องที่แพทย์อยู่เนี่ยก็จะมีด้วยกันถึงสามห้อง ท่านไหนนะคะที่มาเนี่ยก็สามารถเข้ามาพบแพทย์ปรึกษาแพทย์ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญอยากจะให้มาดูมากๆเลยอะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะคะ นี่เห็นไหมว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นห้องแบบที่มาพบแพทย์ โดยเป็นแบบส่วนตัว private ใครอยากจะปรึกษาอะไรเนาะไม่ว่าจะทำจมูกทำตาทำนม เขินอาย มีความเขินอาย อยากจะคุยกับคุณหมอแบบตัวต่อตัว ไม่ต้องกังวลเลยว่า ใครจะรู้ว่าเราจะปรึกษาอะไรนะคะ ก็ไว้ใจได้เลยที่นี่นะคะ หลังจากที่เรา consult ปรึกษาคุณหมอเสร็จนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ย ถ้าอยากจะทำมีค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูห้องถัดมา ตัวนี้นะคะจะเป็นห้องหัตถการนะคะ ซึ่งวันนี้มิวก็จะมาใช้บริการห้องนี้แหละทุกคน <laughs> ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่มีลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหม
The drama, only attracted to the things that'll bring you trauma. Overseas,
ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องหัตถการเนาะ แล้วก็ใครนะคะที่ทำพวกแบบฉีดโบท็อกซ์ต่างๆ fat ฉีด fat หรือว่าทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะทำที่ห้องนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูที่ต่อไปมาโซนด้านนี้ มิวเรียกว่าเป็นโซนที่สองแล้วกัน เพราะว่ามันลึกเข้ามาในนี้อีกเนาะ
You demonstrate
มาเริ่มที่ห้องผ่าตัดแรกก่อนเลยนะคะ ห้องผ่าตัดนี้แอบให้ดูนิดนึงอ่าเห็นไหมว่าห้องผ่าตัดของทางเรานะคะ มีด้วยกันสามห้องมิวพามาดูที่ห้องแรกก่อน ห้องนี้ก็จะสะอาดคลีนคลีนแบบนี้เลยทุกคน
To the love, y'all, y'all. The love, y'all.
มาที่ห้องที่สามนะคะ ห้องสุดท้ายของเราขอแอบแง้มดูอ่ะไม่มีคนตามมากันเลยค่ะอ่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่มีเครื่องไม้เครื่องมือแบบครบครันเลยนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานมาก เริ่มที่เตียงก่อนดีกว่าค่ะ เตียงของเราก็จะเป็นแบบไฟฟ้าไฮดรอลิกนั่นเองนะคะ ก็สามารถแบบปรับขึ้นลงได้เห็นไหมเอ่ยว่าของเราก็จะแบบไฮเทคด้วยนะคะ ถัดมาที่ทางด้านมุมนี้ดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าถังออกซิเจนนะคะ ที่ช่วยในเรื่องแบบว่าฉุกเฉินขั้นพื้นฐานเนาะ มาที่เครื่องนี้กันนะคะ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ไว้พวกวัดความดัน วัดพวกค่าออกซิเจนในเลือดเนาะ ก็จะใช้เครื่องนี้ในการวัดนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคลินิกของเราก็มีด้วยเครื่องตัวนี้ บางคลินิกอาจจะมีไม่มีอันนี้มิวไม่รู้นะคะ แต่ว่าที่ Lechome เนี่ยเรามีเครื่องนี้ ดังนั้นมั่นใจเลยว่าอุปกรณ์ครบครันแบบนี้ปลอดภัยแน่นอนนะทุกคนหายห่วงเลย มาที่เครื่องนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจนะคะ เป็นการแบบปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ป่วยคนไหนเนาะที่มีภาวะแบบฉุกเฉิน หัวใจหยุดเต้นอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้เครื่องนี้เนี่ยกระตุ้นหัวใจได้เบื้องต้นก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยก็สามารถส่งแบบโรงพยาบาลได้เลยนะคะ ดังนั้นมั่นใจเลยว่าที่ Lechome ของเราเนี่ยมีมาตรฐานนะคะ แล้วก็เมื่อมาทำผ่าตัดอะไรต่างๆที่นี่แล้วเนี่ยไว้ใจได้เลยนะคะ ว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ ค่ะวันนี้นะคะมิวก็จะมาฉีดโบท็อกนะคะที่ Lechome นั่นเองกับคุณหมอปาร์คนะคะนี่นะคะ ก็คุณหมอเนาะที่มิวแบบไปอ่านศึกษามาคือหมอมือเบามากๆเลยนะคะ ใครที่กลัวว่าฉีดโบท็อกแล้วจะเจ็บแนะนำลองมาที่นี่นะคะ ฉีดกับหมอปาร์คได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็ฉีดโบท็อกกับหมอปาร์คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอมือเบามากทุกคนใครที่แบบกลัวเข็มนะ อย่างมิวแบบเคยฉีดมาแล้ว แต่ก็เวลาจะฉีดแต่ละทีนี่ก็ยังแบบหวั่นๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าพอฉีดไปเมื่อกี้แทบจะไม่รู้สึกเลยอะรู้สึกแค่แบบตอนฉีดเข้านิดนึง แต่ว่ามันเจ็บน้อยกว่ามดกัดอะทุกคนก็อยากจะแนะนำเนาะใครที่อยากฉีดโบท็อกก็มาได้นะคะ ที่ Lechome ค่ะ
Love, where's the love, the love, the love? Where's the love? Where's the love? Where's the love, the love, the love?